การประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับ ไปที่เบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ เข้าสู่เว็บไซต์ google.com นะครับ พิมพ์ลงไปได้เลยนะครับ จากนั้นกด keyword ที่ต้องการค้นหาครับ ขอยกตัวอย่าง วิธี ป้องกัน โรคไข้หวัด ได้กด Enter หนึ่งครั้งครับ มีข้อมูลขึ้นมาเยอะมากเลยครับให้เราค้นหา ครูขอคลิกลิงก์ที่ 1 ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะตรวจสอบว่าน่าเชื่อถือหรือไม่ ผู้เรียนสามารถอ่านข้อมูลดูรูปภาพประกอบได้นะครับ เราจะตรวจสอบความน่าเชื่อถือที่ด้านล่างนะครับ จะเขียนว่า โรงพยาบาลศิริราชมีขอเส้นทาง คลิกไปดูเลยครับ นี่จะมีเส้นทางใน Google นี่นะครับ มีสถานที่จริง ๆ อยู่นะครับ น่าเชื่อถือนะครับ ต่อไปติดต่อเรา จะมีเบอร์โทรศัพท์ให้ติดต่อนะครับ มีการเดินทาง มีแผนที่ มีรายละเอียดที่อยู่สถานที่เบอร์โทรและอีเมลนะครับ แสดงว่าน่าเชื่อถือนะครับ